Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับวิธีการยิงแอดนะครับแบบ Lookalike นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ ก็นะครับ Lookalike Audience เนี่ยนะครับหรือว่าการยิงแอดแบบกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันเนี่ยนะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับการยิงแอดบน Facebook Ad นะครับที่ใช้นะครับหาลูกค้าที่มีความสนใจนะครับหรือว่าที่มีความคล้ายคลึงกับลูกค้าเก่าของเรา โดยใช้อัลกอริทึมของ Facebook นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเตรียมข้อมูลต่างๆของเรานะครับที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Pixel นะครับ Custom File นะครับข้อมูลลูกค้าในรูปแบบไฟล์นะครับ ซี เอส วี หรือ ที เอส วี เนี่ยนะครับหรือว่าอีก ทางหนึ่งนะครับก็จะเป็น Facebook Page นะครับหรือว่าจากเพจของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนที่ถูกใจเพจนะครับหรือว่าคนที่ติดตามเพจนะครับแล้วก็ engagement นะครับสำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับอย่างเช่นถูกใจโพสต์หรือว่าถูกใจวิดีโอที่เราได้ทำการโพสต์ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับก็คือขั้นตอนของการสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับให้เรามาหน้านี้เลยนะครับของ Facebook Ad Manager นะครับเนี่ยก็จะเห็นไอคอนกลุ่มเป้าหมายนะครับเรามาสร้างกลุ่มเป้าหมายกันก่อนนะครับขั้นตอนการสร้างเนี่ยจริงๆผมสร้างแล้วนะครับแต่ว่าจะให้เห็นวิธีการนะครับก็กดตรงนี้แล้วก็ไปที่กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับแล้วก็ เลือกกลุ่มเป้าหมายแหล่งข้อมูลนะครับของเราจะเป็น จากเพจมูไลนะครับแล้วก็อะไรเหล่านี้ก็จะประเทศเราจะเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะเพิ่มให้ใหญ่หน่อยนะครับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ มีประเทศแหล่งที่มาใหม่ ก็เลือกขนาดของเป้าหมาย โอ้ไม่สิ หนึ่งหนึ่งพอหนึ่งพอ โอเค แล้วก็ เลือกตำแหน่งของเป้าหมายไทย ที เอช ขึ้นเป้าเลือกดู ประเทศ เอเชีย เป็นประเทศไทยมันเนาะ ไหนอะ ประเทศญี่ปุ่น เชีย นี่เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายโอเค จะเห็นว่าของผมเนี่ยมีอยู่สามแล้วนะครับ เพราะว่าลองสร้างอยู่หลายรอบแล้วพอเสร็จตรงนี้นะครับเราก็ไปตรงที่ หน้าแคมเปญปกติเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเราก็จะกดสร้าง เหมือนที่เราสร้างทั่วไปเลย เราจะเลือกข้อความในการมีส่วนร่วมดำเนินการต่อ ก็จะกำหนดเองนะครับ เอาเลย ไป มาหน้านี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อเหมือนที่เราได้ตั้งทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคมเปญข้อความและการมีส่วนร่วมใหม่นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับตรงตามที่เรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เข้าใจหรือว่าอยากตั้งนะครับ เราก็ตั้งที่เรา ตามที่เราถนัดเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอยาก กำหนดงบประมาณนะครับเราก็เปิดตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อวันนะครับ ก็ว่าไป ก็พอเสร็จหน้านี้นะครับ ก็ถัดไป ไปยังชุดโฆษณานะครับ เราก็ยังจะตั้งชื่อเหมือนเดิม ส่วน conversation นะครับ ก็จะเป็นแอปรับส่งข้อความนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger WhatsApp แล้วก็ Instagram ก็ จะไม่แก้ไขอะไรนะครับ ส่วนเพจก็จะเป็นเพจมูไล อันนี้เราก็จะเอาเป็น Messenger ของมูไลเช่นเดียวกัน ส่วนการเป้าหมายประสิทธิภาพเพื่อจำนวนการสนทนา จำนวนการคลิกเราก็จะเอาอันนี้แหละ ผมอันนี้จะไม่ใช้นะครับ เพิ่มเติม เกินการเรียกเงินจากคุณ impression นี่จะไม่เอา นะครับโอเคส่วน ระยะเวลาสิ้นสุดเราจะไม่กำหนดนะครับ เพิ่มรายการการก็จะไม่ตั้งเหมือนกัน การควบคุมกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราจะหากลุ่มเป้าหมายที่เรา ได้ตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็น อ่า เรียกว่าอะไรล่ะของเราตะกี้จะไม่ได้ละ การมีส่วนร่วม เป้าหมายที่กำหนดเอง จะค้นหามันรักษณะ หากลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่ เดี๋ยวนะครับเราขอไปตรงนี้ ไปดูกลุ่มเป้าหมายสักแป๊บหนึ่ง เราจำไม่ได้ว่าเราเขียนอะไรกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงที่คล้ายกัน เราไปทำต่อนะครับ อยู่ในฉบับร่างเราไปแก้ไข จะอยู่ในขั้นนี้ กลุ่มเป้าหมายนะครับเราก็จะ หน้ากลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ยนะครับ people will like Moonlight ก็จะกดเป็นตัวนี้ เส้นบอล ส่วนอายุนะครับเราก็จะตั้งประมาณนี้เลยนะครับจะไม่แก้ไข อะไรเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกับที่เราตั้ง ค่านะครับ แบบ custom audience เลยนะครับไม่มีอะไร ใครอยากจะ อ่าอะไรล่ะ การตั้งการโฆษณาเนี่ยครับเราจะใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเหมือน เดิมเลยนะครับเลือกโพสต์เราก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้ อย่างอื่นนะครับก็ไม่มีอะไรละ อย่างข้อความใครจะตั้ง ข้อความอะไรก็ตั้งได้นะครับสุดท้ายเลยก็ไปที่เผยแพร่นะครับตรงนี้ หมดแล้วก็ปุ๊บโอเค ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการยิงแอดนะครับแบบ Lookalike นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้ตลอดนะครับแล้วก็หาก มีจุดไหนนะครับที่หากผิดพลาดไปก็ฝาก เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับหรือว่าส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย วะบิลลาฮิตอฟิกนะครับวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์